อ่ะนะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมกับมีอีกแล้วเนาะนะครับกับเกม SAOMD นั่นเองนะครับวันนี้ผมก็จะมานะครับพาทำ quest ประจำวันอาทิตย์อีกเช่นเคยนะครับก็วันนี้นะครับ quest ประจำวันอาทิตย์นะครับ quest หรือว่า quest อนิเมะนะครับก็นะครับวันนี้ก็ให้เอาตัวปืน snipe rifle นะครับลงไปนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวยัง เดี๋ยวขอแก้ไขเรื่องไอ้นี่นิดนึงนะครับสำหรับหอคอยเมื่อวานเนาะนะครับหอคอยเมื่อวานนะครับคือเขาบอกว่านะครับให้ใช้ตัว สไนนะครับกับตัวปืนลงไปนะครับก็เมื่อวานคือผมไม่ได้บอกเงื่อนไขไปนะครับว่าต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับ quest ฮานิเมะนะครับโอเคเนาะนะครับก็แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคนะครับก็ แล้วก็ quest สร้อยคอนะครับสำหรับ quest สร้อยคอนะครับซึ่งมันจะมาวันนี้นะครับตอนบ่ายโมงเช่นเดิมนะครับเช่นเดิมนะครับก็ quest สร้อยคอนะครับจะเป็น quest สุดท้ายแล้วนะครับก็ quest สร้อยคอนะครับของวันนี้นะครับก็ให้ลงด่านนะครับ UGO Alice นะครับโอเคเนาะเลเวล90นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปข้างๆให้นะครับส่วน quest อนิเมะนะครับเดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปจัดทีมแป๊บหนึ่งนะครับ let's go ท่านผู้ชมครับก็กลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เจอกับ เซต้านั่นเองนะครับถามว่า เซต้ากับธนูนี่มัน เซต้ากับซันไนนี่มันเป็นยังไงกันครับพี่ อันนี้ผมว่าไม่ทราบเหมือนกันนะครับอ่ะ วันนี้ผมก็จะเอาแอดมินมาฆ่าน้องนางนะฮะโอ้โหถึกมากเลยท่านผู้ชม โอเคครับก็ผ่านเรียบร้อยนะครับก็เอาเซซ่า ทุยนะครับก็เอาแอดมินกับอลิสนะครับมาฆ่าน้องนางเนาะนะครับก็ quest นะครับก็จะจบแค่นี้นะครับก็เอาตัวสไนนะครับลงมา1ตัวนะครับก็ ซันไนกับเซต้านี่มันยังไงกันเนาะท่านผู้ชม <laughs> นะครับเดี๋ยวเราไปดู quest การผ่านกันเลยดีกว่านะครับ let's go อ่ะนะครับ quest ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามากดรับกันเลยดีกว่าเนาะนะครับก็ได้ทองเช่นเคยนะครับแล้วก็ได้ของมามากมายนะครับเดี๋ยวเราไปดูของกันเลยดีกว่านะครับว่าของวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับก็เป็นบัตรนะครับเลเวลนะครับระดับสูงนะครับเป็นบัตรเป็นบัตรทุยนะครับเป็นบัตรนะครับเก็บขวดนะครับระดับสูงนะครับอันนี้ก็เป็นพวกกุญแจนะครับ อันนี้ก็เป็นพวก หินอัปเกรดนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกอันนี้เหมือนกันนะครับหินอัปเกรดต่างๆเนาะนะครับ นะครับแล้วก็เพชรอีก10เม็ดเช่นเคยนะครับก็ประมาณนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวเราไปเปิดกาชาปิดฐานกันเลยดีกว่าเนาะนะครับก็ <coughs> เดี๋ยว นะครับก็ กาชานะครับก็มีกาชาเข้ามาใหม่เหมือนกันนะครับ <coughs> ทำไมเสียงมันแหบๆวะเดี๋ยวท่านผู้ชม <coughs> นะครับก็กาชานะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นกาชาไร้ธาตุนะครับก็ เป็นตัวของชินอนนะครับแล้วก็ใครวะผมจำชื่อมันไม่ได้นะครับก็ มาแค่1ครั้งนะครับแค่ครั้งเดียวนะครับต่ออาทิตย์นะครับก็ถึงวันที่12นะครับเดือน8นะครับทำไมเสียงมันแหบๆวะท่านผู้ชมเดี๋ยว โอเคครับนะครับประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับตอน4 ทุ่มนะครับกาชาประจำวันอาทิตย์ก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับโอเคเนาะนะครับก็อย่าลืมไปเปิดกันด้วยล่ะนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกด Subscribe ด้วยกันนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับหลุดครับ ปิดคลิปใหม่ก่อนเว้ยท่านผู้ชมนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกด Subscribe เอาไว้นะครับ quest อนิเมะนะครับก็ยังไม่ได้จบ นะครับก็โอ้โหได้ดาบเดียวนะครับโอเคนะครับก็วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ see you again ครับผม